ตัดแว่นอ่านหนังสืออย่างเดียวจำเป็นต้องวัดสายตามองไกลหรือไม่ เจจะบอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะถ้าคุณมีค่าสายตาสั้นหรือเอียงแล้วนั้น สายตาอ่านหนังสือของคุณก็จะต้องมีค่าสายตาเอียงด้วย ถึงจะทำให้มองภาพได้คมชัดและสบายตาค่ะ เหมือนเคสของคุณลุงการุณเลยค่ะ คุณลุงทำแว่นหักแต่อยากได้แว่นอ่านหนังสืออย่างเดียว ดังนั้นทางร้านหมอแว่นตาของเรา จึงมีการวัดสายตาที่ละเอียด ตั้งแต่การเช็คกล้ามเนื้อตา สอบถามประวัติลูกค้า วัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ จากนั้นเช็คสายตาอย่างละเอียดด้วยเครื่องโฟรปเตอร์ รวมถึงให้ลูกค้าลองสวมใส่เฟรม ทั้งเดินและอ่านหนังสือ เพื่อให้ได้ค่าสายตาที่คมชัดและสบายตาที่สุดค่ะ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา หรืออยากลองเช็คค่าสายตาได้ฟรี สามารถมาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญได้เลยนะคะ ทางร้านของเรายินดีให้บริการค่ะ